ครับสวัสดีครับแฟนมวยประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคมนะครับห่างเหินกันไปอาทิตย์หนึงนะครับอาทิตย์นี้ก็เจอกันเหมือนเดิมครับ มวยไทยสี่คู่นะครับประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างเพชรเมืองทอง ส.พงษ์อมรนะครับเจอกับศรทนงรถสวยจ่าเจตนะครับต่อยกันในน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ
มันใจ ตามแจ้งเกิดแล้วครับโดยเฉพาะกางเกงสี
รวดเลยครับถีบให้เข้ามาแข้ง
มวยคู่นี้พลิกครับคู่ที่หนึ่งนี่พลิกอยู่ประมาณสิบตลบ
เพชรเมืองทองต่อยจังหวะฝีมือ ชินครับ
สิบห้าตลบก็ได้
มาครับหาจังหวะอยู่สอนแข้งซ้ายมาแล้วเททิ้ง
คู่นี้ต่อยกันไปต่อยกันมายกหนึ่งยกสองยกสามยกสี่ยกห้าเนี่ยเตะไปสองสามดอกนะครับคู่เนี่ย
ดี สนุก มาก นี่นัดกันมาลุยนะครับ
ยกห้านี่ศร
นัด
ปรามตีเสียบตีโอ้โหศอกซ้ายแทงซ้ายแม่มวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับ
ทนงเอาไปกินครับ กับผลสรุปคู่ที่หนึ่งกรรมการชูมือให้ศรทนงเป็นฝ่ายชนะเพชรเมืองทองส.
สับศอกต่อยหมัดสองพนมต่อยหมัดซ้ายต่อย
พงษ์อมรไปครับในรุ่น ร้อยห้าปอนด์นะครับ
บวกศอก
นงขยับเข้าไปเพชรเมืองทองอู้วืดมาโดน
ก่อนละครังได้ยินเสียงเป้งเนี่ย
คู่นี้ครับจะทำยังไงครับเพชรเมืองทองโอ้โดนซ้ายแล้ว
เตะซ้ายจับ
ต่อด้วยคู่ที่สองนะครับต่อด้วยคู่ที่สองเนี่ยเป็นการพบกันระหว่างแพตตี้
แสนครับ
ส.พงษ์อมรเจอกับฤทธิชัยพ่อหอมกินนะครับ
เริ่มอาจจะไม่มีเสมอ
โอ้ไงเอา
หมัดของวิธีการแต่ไม่เอาเข้ามาหมัดขวา
ต่อยกันอยู่ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ
นี่ครับเขาบอกว่าเขายืนยันเองนะครับ
โดนอีกครับ
เนี่ยแหละครับ
คู่นี้ก็
มีสองอย่างครับสตูล
สูสีกันครับเบียดกันไปมาครับเบียดกันไปมากับ
เอาวัดกันแล้วหมัดขวา
ไปกับแพตตี้
มากินกันไปปลายยกหานะครับ
บวกหมัดหนึ่งสองมา
เริ่มจะวัดกันแล้วนะครับแพทริกกับฤทธิชัย
คู่นี้ครบหายกนะครับครบหายกนี่ครับเป็นแพตตี้เบียดเอาไปกินครับ
อยู่ที่พละกำลังแล้วครับตอนนี้โอ้โหหมัดขวา
จะทิ้งศอกเข้าไปครับแต่ว่าไม่โดนครับใน
ไปปลายยกหาครับคู่นี้กับกรรมการก็สู้มือให้แพตตี้ส.พงษ์อมรเป็นฝ่ายชนะไป
อยู่สุดท้ายใครหล่นครับ ใครจะหล่นครับต่อยกันแบบนี้
ได้น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ
ผมจะจำเนี่ยเนี่ยครับโดนอีกแล้ว โดน
ระวังตัวด้วยครับ แพตตี้นี่แหละครับดักจังหวะแรกก่อน
จะเรียกให้เข้ามาครับเพราะว่า ทางด้านฤทธิชัยนี่
เป็นพี่ฮะ
ครับร่องคู่เอกครับเมื่อนี้ประจำวันอาทิตย์ที่สิบสองมกราคมสองห้าหกแปด
คู่ โอ้ เอาเถอะได้โอ้กระแทกมาซ้ายวันยังแทงซ้ายโอ้โห มากันแบบนี้ทำเต็มครับ
ร่องคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างอัฟฟี่ ส.เตสพันธ์นะครับเจอกับเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรนะครับ
เพชรสามารถต้องโต้ต้องเทียบด้วยนะ รู้ว่าแล้วเพชรมีศอก
คู่นี้ต่อยกันในน้ำหนักร้อย
มาครบชุดครับ
เดินเข้ามาเดินขู่ด้วยสับศอก
ห้าสิบสี่ปอนด์นะครับ
เพชรสามารถสับศอกคืนอย่างเดียวแทงซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห
คู่นี้ก็เบียดกันครับสูสีขึ้นกันเบียดกันไปเบียดกันมาครับเบียดไปเบียดมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย
เอาแทง ผ่อนมายังเย็นอยู่นะครับยกสอง ยังไม่ร้อนครับเครื่อง
ไปปลายนี่เพชรสามารถก็เอาไปกินครับ
เอาฟี่เดินเข้าหาพยายามจะเสียบเข่าโดนแข้ง
ก็ครบหายกกรรมการกับชูมือให้เพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรเป็นฝ่ายชนะคะแนนอัฟฟี่ส.
บวกต่อบวกชนต่อชนไม่ว่าโครงสร้างมันผิดกันแต่ว่า นี่ครับเชือกหน่อยครับเพชรสามารถตีคืนครับอันฟี่อันฟี่แทงเพชรสามารถแทงอันฟี่แทงท่าทรหดดีทั้งคู่หัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่เอาอันฟี่จะเข้าไปแทงครับสามารถ
เตสฟันแบบขาดร้อยท้ายๆครับ อ่ามาถึงคู่ให้ไล่คู่เอกนะครับเหมือนประจำวันอาทิตย์ที่
ต้น
สิบสองมกราคม
น่าจะได้เห็นมากขึ้นครับแม่ซ้ายกันคนละทีครับ
สองห้าหกแปดนะครับ
มาอยู่กับสองต่อเล็กมากครับเตะซ้ายออกไปเตะซ้ายคืนครับ
คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเพชรสยามจอธนิยานะครับเจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ
จับเตะด้วยศอกร่างกายเราไปก่อนก็ได้ครับ นี่ครับเตะซ้ายจับครับ จับแล้วโต้ซ้ายคืน
แรกๆก็เพชรสยามกับมาครับแรกๆเพชรสยามมา
ว่าศึกนี้จะชนะทีเดชโชว์ฟอร์มและสวยวันนี้ต้อนรับ
อ่ามายกสามยกสี่ไป
พอส
แม่ก่อนเตะซ้ายเข้าไปโดนสวน
ปะกลางๆยกสี่นี่โดนเพชรดำเตะซ้ายเตะซ้ายกับไปสองสามดอกนะครับ
เอาครับซ้ายมาลูกนี้ซ้าย
แต่ต้อนเข้าไปครับ
อ่าก็เป็นสิงห์ดำนะครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัส
สิงห์ดำเตะซ้ายเข้าไปภาคหนึ่งโดนสวนซ้าย
เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรสยามจอพัทยาไปแบบ
ใช้สมองครับ ต้องมีการใช้ศิลปะ
โอ้แลกกันคนละแข้งครับโดนคืนมาเหมือนกันเอาแล้วครับ
ขาดร้อยท้ายนะครับ
ตอนนี้
ชิดแล้วครับ
เหนือ เอา
โอ้ได้ได้โอกาสแล้วครับเดินลุยแล้ว
ต่อยหมัดแล้วเตะเขานิ่งนิ่งอุ้ยโยกโยกนี่ฮะ
กสรุปนะครับมวยสี่คู่ประจำวันอาทิตย์ที่สิบสองมกราคม
แลกกันดอกต่อดอกคู่ต่อทีหมัดมาโดนสิงห์ดำตั้งรับแล้วก็ถีบจากนี้คืนแล้วก็
คู่ที่หนึ่งสอนธนงเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรเมืองทองนะครับ
โต้
คู่ที่สองแพตตี้ ส.พงษ์อมรเป็นฝ่ายชนะคะแนนฤทธิชัยนะครับ
จะยก มาแต่
คู่ที่สามร่องคู่เอกเพชรสามารถเป็นฝ่ายชนะคะแนนอัฟฟี่นะครับ
พูดขวัญครับไกลทองที่มวยดูเดือดประจำปีไปครับเอาละครับมาดูคู่นี้ก่อน
คู่ที่สี่กับคู่เอกคู่ให้ไหลในรายการกับสิงห์ดำ
ยกที่สามโอ้ยครับ
นี่นัดกันมาลุยนะครับ
กาแฟโฟกัสเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชร
นัด
ปรำปีเสียปี
สยามไปแบบขาดร้อยท้ายครับพี่น้อง
เนี่ยแหละครับ
มีสองอย่างครับ
สตูล
ครับสำหรับอาทิตย์ที่สิบสองมกราคมนี่
เอาวัดกันแล้วหมัดขวา
ไปกับแพตตี้
นะครับ กับผลมวยกับอะไร
บวกหมัดหนึ่งสองมา
มาให้ไหลมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันได้ฟังกันนะครับคืออาทิตย์นี้ก็มีสี่คู่นะ
เริ่มจะวัดกันแล้วนะครับแพตตี้กับฤทธิชัย
หมัดอย่างนี้แหละครับหมัดขวา
ครับ อาทิตย์หน้ากาซิมาพ่อกับแฟนๆมวยเหมือนเดิมนะครับก็ฝากกดไลค์กด
ครับแม่ไล่แขนในแข้งขวาขวามาขวาคืน
ต้องเป็นแก้วนาคาสอธนบวร
แชร์ซอยเป็นกำลังใจให้ผมนำนี้แล้วครับสวัสดีครับ
ขยับเข้ามา